Good evening ครับ ผมเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการกล่าวคำขอโทษ ซึ่งเป็นการแสดงถึงมารยาทอันดีอย่างหนึ่งในการเข้าสังคม เวลาที่เราทำผิดเราทำให้คนอื่นเขาไม่พอใจ สร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครก็แล้วแต่ ก็มีการพูดคำที่ใช้แทนคำว่า sorry ในแบบต่างๆได้ ก็ทิ้งช่วงไปนานแล้วนะพอสมควรนะฮะ ก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อมีการขอโทษเนี่ย ด้วยมารยาทที่ดีทางสังคม ก็ต้องมีการตอบรับคำขอโทษ ในคอนเทนต์นี้ก็เลยจะมาให้ดูว่ามีประโยคหรือกลุ่มคำวลีอะไรบ้างที่ใช้ในการตอบรับคำขอโทษ เพื่อเป็นการแสดงถึงถึงมารยาทอันดีนะฮะ เมื่อมีคนมากล่าวคำขอโทษเรา สิ่งที่ไม่ควรทำคือนิ่งเฉยไม่ตอบอะไรพยักหน้างึกๆอะไรเงี้ยนะฮะหรือหรือหรือว่าแสดงภาษากายบางอย่าง ซึ่งมันไม่ไม่ค่อยสุภาพนักในในการสนทนาภาษาอังกฤษ เมื่อมีคนมากล่าวคำขอโทษเราเราต้องตอบรับไปนะครับ มีมีวิธีการพูดในแบบต่างๆหลายอย่างนะฮะจริงๆตอนแรกจะแบ่งเป็นสอง part แต่ว่าคิดว่าให้จบภายในในคลิปเดียวเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นเป็นแต่ละข้อมีแต่มีแต่ประโยคสั้นๆนะไม่ได้ยาวเลยมาก โอเคครับ โดย basic แล้วเนี่ยเมื่อมีคนมากล่าวคำขอโทษเราเนี่ยเมื่อเขา say sorry มาเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ในความหมายประมาณว่าเมื่อเขาเขาขอโทษเราเนี่ยให้ให้ตอบกลับไปอย่างง่ายๆสุดเลยคือ it's okay ถูกไหมครับ it's okay that's okay นะฮะสองตัวนี้คือตัว basic สุดๆแล้วอืมเพราะมันแปลว่า อืมโอเค เหมือนเราพูดกับคนเพื่อนอย่างเงี้ยไม่เป็นไรอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็มีคำอีกคำหนึ่งคือคำที่มีความหมายใกล้เคียงคำว่า okay คำว่า alright alright เวลาพูดจะเป็น that's alright that's alright หรือเพิ่มคำว่า quite เข้าไป that's quite alright อย่างเงี้ยได้นะฮะก็จะอยู่ในกลุ่มนี้คือ it's okay that's okay that's alright that's quite alright นะนี่คือชุดแรกนะครับอ่านี่คือ basic สุดแล้ว แต่ทีนี้ถ้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นเป็นอย่างอื่นบ้าง ที่ไม่พูดอะไรที่เป็นแบบว่าธรรมดาเกินไปนะอันนี้ก็สำคัญคือ it doesn't matter it doesn't matter คำนี้แปลตรงตัวว่าไม่เป็นไร it doesn't matter นะฮะเวลาใครเขาขอโทษเราให้ตอบไปเลย it doesn't matter อ่าอันต่อไปก็คือ no worries อืมอันนี้คุณคุ้นไหม no worries หรืออาจจะเป็น don't worry about it don't worry about it no worries ถ้าเป็น no จะตามด้วยคำนามคือ worries เติม s แต่ถ้าเป็น don't worry จะกลายเป็น verb นะฮะ don't worry about it เพราะว่าหลัง don't ต้องเป็น verb ช่องหนึ่งเท่านั้นส่วนหลัง no เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วก็จะเป็นพวกคำนามต่างๆ ก็เลือกเอาเป็น no worries หรือ don't worry about it นะครับ อ่านต่อไปอันนี้เป็นประโยคนิดหนึ่งอ่ะ don't apologize don't apologize ก็ประมาณว่าไม่ต้องขอโทษหรอก <coughs> คือคือคนที่เขากล่าวคำขอโทษมาเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เสียหาย <coughs> นะครับ แต่ว่าคนที่ ถูกได้รับคำกล่าวขอโทษอาจจะบอกว่าโอ้มันเรื่องเล็กอ่ะไม่ต้องไปไม่ต้องกล่าวขอโทษก็ได้ don't apologize นะฮะนะอันต่อไปอันนี้ในอังกฤษจะใช้กันบ่อยคือ no harm done no harm done นะก็คือไม่มีอะไรร้ายแรงหรอกไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรไม่ต้องไม่ต้องซีเรียส harm นะฮะ no harm done ปกติว่า harm เนี่ย H A R M มันแปลว่าทำร้ายนะสิ่งที่มีอันตรายอะไรบางอย่างอ่าเอ่อต่อไปนะครับ apology accepted apology accepted accept เติม ed ด้วยนะครับ accepted apology accepted ก็หมายความว่าอ๋อคำขอโทษของคุณเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วนะฉันยอมรับคำขอโทษของคุณนะ apology accepted นะครับอ่าต่อไป don't mention it don't mention it ไม่ต้องสนใจหรอกอย่าใส่ใจเลย don't mention it อันนี้จริงฝรั่งก็ชอบพูดกันนะคำนี้ don't mention it เอ่อสุดท้ายฮะ it's not important it's not important นะมันไม่สำคัญอะไรเลยนะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะนะโดยสำเนียงคนอังกฤษอย่าลืมนะเสียง T นะ it's not important นะถ้าเป็นอเมริกันก็ it's not important it's not important นะ important เป็นอย่างนี้มานี้นะฮะเสียง T เสียง D ก็เทียบเอาอ่านี่นะฮะครบแล้วก็ถึงบอกว่ามันจะมีหลายคำแต่ว่ามันแต่ละคำมันจะสั้นๆนะใช้เวลาไม่มากนักไม่ถึงห้านาทีก็ไปเลือกใช้เอาตามใจชอบครับจะใช้ไหนก็เวลาใครกล่าวคำขอโทษมาให้ตอบกลับไปด้วยคำเหล่านี้อย่าทำนิ่งเฉยนะฮะหรือไม่พูดอะไรอืมมันเป็นมารยาทที่ดีในการพูดตอบกลับเข้าไปนะฮะถ้าไม่พูดอะไรหรือทำทำนิ่งเฉยเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนเราไม่ค่อยให้เกียรติเขาเหมือนเรามองเขาเหมือนไม่มีความหมายอะไรประมาณนั้นนี่คือมารยาทในการใช้ภาษาของภาษาอังกฤษนะครับเลือกเอาชอบประโยคไหนก็ส่วนเนื้อหาวันนี้ก็มีแค่นี้ขอบคุณที่ชมที่ติดตามนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ก็เห็นเป็นประโยชน์ก็แชร์ไปนะครับแล้วพบกันใหม่ See you next time next content.